สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแรงระหว่างแม่เหล็กค่ะซึ่งอุปกรณ์นะคะของเรานะคะวันนี้ก็น้อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีค่ะ เป็นแม่เหล็กนะคะ อุปกรณ์ของเราเป็นแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำเทคนิคพิเศษนะคะ ก็คือหักแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งวิธีการทดลองนะคะก็จะ มีอยู่ 4 ครั้งนะคะ การทดลองของเรามีอยู่ 4 ครั้ง ซึ่งครั้งแรกนะคะจะให้วางขั้วเหนือใกล้กับ ขั้วเหนือนะคะ ครั้งที่ 2 วางขั้วเหนือใกล้กับขั้วใต้ ครั้งที่ 3 วางขั้วใต้ ใกล้กับขั้วเหนือขั้วใต้นะคะ ครั้งที่ 4 นะคะ วางขั้วใต้ใกล้กับขั้วเหนือ
ค่ะสำหรับการทดลองนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้สีแดงนะคะก็คือขั้วเหนือ สีน้ำเงินก็คือขั้วใต้นะคะ ครั้งที่1การทดลองครั้งที่1ของเราก็คือจะเอา ขั้วเหนือใกล้กับขั้วเหนือ
ค่ะ
นี่นะคะ
ใหม่นะคะ
เขาก็จะผลักกันนะคะน่ะเห็นไหม
ก็จะผลักกัน
แล้วก็หันขั้วใต้มาให้ดูดแทน
นี่
ครั้งที่2นะคะเราก็จะวางขั้วเหนือใกล้กับขั้วใต้อันนี้ขั้วเหนือนะคะ หันมาใส่ขั้วใต้ น้องๆสังเกตดูนะคะ
นี่ค่ะ
เขาวิ่งมาดูดกันเลย ครั้งที่3นะคะเราก็จะวางขั้วใต้ใกล้กับขั้วใต้นะคะ อันนี้ก็ปลายของขั้วใต้นะคะนี่ก็ขั้วใต้ เห็นไหมคะเขาจะผลักกัน ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผิดนะคะน้องๆ อันนี้ก็คือขั้วใต้ขั้วใต้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะพยายามผลักนะคะ เพื่อจะให้เอาอีกด้านหนึ่งมานะคะ เพราะว่ามันดูดอีกด้านหนึ่งเนาะ
ค่ะสำหรับการทดลองครั้งที่4นะคะ วางขั้วใต้ใกล้กับขั้วเหนือนะคะ นี่นะคะอันนี้ขั้วใต้อันนี้ขั้วเหนือ นี่นะคะเขาก็จะวิ่งมาดูดกันเลย
นี่ ค่ะ
สำหรับคำถามหลังการทดลองนะคะ 1. แรงผลักเกิดจากการวางแม่เหล็กยังไงคะ
แรงผลักนะคะ ขั้วเหนือกับขั้วเหนือใกล้กัน ขั้วเหนือกับขั้วเหนือใกล้กันนะคะ หรือจะเป็นขั้วใต้กับขั้วใต้ใกล้กันนะคะ ก็จะเกิดการผลักกัน
นี่นะคะขั้วที่เหมือนกัน
นี่
เขาก็จะผลักกัน
ต่อไปค่ะ
ข้อ2นะคะแรงดึงดูดจากการวางแม่เหล็กยังไงคะ
แรงดูดนะคะ แรงดูดนะคะ ก็เกิดจากการที่ขั้วเหนือกับขั้วใต้ใกล้กันค่ะ
ขั้วเหนือกับขั้วใต้นี่นะคะเหนือใต้
นี่ค่ะ ใกล้กันเห็นไหมคะ มันจะดูดกัน หรือจะเป็นขั้วใต้กับขั้วเหนือนั่นเอง
ขั้วใต้กับขั้วเหนือนะคะ
นี่ ก็จะเกิดการดูดกันใช่ไหมคะ ต่อไปสรุปผลการทดลองนะคะ เราจะเห็นว่าขั้วที่เหมือนกันนะคะ ที่เอามาใกล้กันเนี่ยจะเกิดการผลักกัน และขั้วที่ไม่เหมือนกันนำมาใกล้กันจะเกิดการดูดกันค่ะ สำหรับการทดลองของเราวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย